นะคือหัวซอยกับท้ายซอยนะแล้วก็ตรงชายคลองนี่กลุ่มหนึ่งชุดเดินอ่ะนะ3กลุ่ม ชุดลงเรือ2เป็น2กลุ่มเล็ก กลุ่มละ2คนเรือเนี่ย นะแล้วก็กลุ่มที่อยู่แถวๆเนี้ยอีกกลุ่มหนึ่ง ก็ชุดเดินตามบ้านคน3กลุ่ม ชุดอยู่ที่นี่กลุ่มหนึ่งชุดเรือสองกลุ่มเล็ก
เรือนี่คือนั่งกี่คนครับ
2คนเอาคนที่ว่ายน้ำเป็น
เอาคนที่ว่ายน้ำเป็นว่ายเป็นเนี่ย
เอาขอกลุ่มเดินก่อนครับผมจะได้แจกเอกสารให้ แล้วแต่เอาที่ว่า หลายๆคนหน่อยก็ได้ครับ
ปิยวาจานะคะ
ก็เหมือนกับเราเป็นลูกๆหลานๆเขาล่ะ ชุดเดินกลุ่ม2ครับ กลุ่ม2
การรับฟังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดการโต้แย้งไม่ถูกต้อง นะคะเพราะฉะนั้นต้องรับฟังอะไรรับฟังแล้วก็โน้ตอยากให้โน้ต
ต้องการอะไร
มันเดี๋ยวมันไปด่า
มาใจเย็นอยู่เลย
ไปได้ไม่เป็นไร
กลุ่ม2ครับกลุ่ม2
กลุ่ม2ครับผู้หญิง
ถ้าจะเป็นไปได้ให้เป็นแถวๆอย่างนี้ก็ได้
แถวๆนะครับ
แยก
กระจายสิลูก อยากให้ ไม่แบ่งแยกว่าห้องไหนห้องไหน ตอนนี้ชุดเนี้ยคงจะต้องลงเก็บตรงนี้ใช่ไหม
ชุดหมีเลยอยู่นี้เลยเอาโอเคอยู่ ชุด3ชุด3ที่จะเดินครับ
อ่ะไหนลองแบ่งสิลูกอ่ะ
3
แล้วชุดหมีถอย
ชุดหมีอยู่นี่ลูก ชุดหมีลุยเท่มากเลยชุดหมี ทันสมัยเป๊ะเลย
3ใช่ไหมคะ
ครับผม
3หรือ6คะ
3ครับแล้วก็เดี๋ยวชุดหมีนี่ชุดหนึ่งแล้วก็เรือ เหลือไว้สัก4คนนะ เดี๋ยวผมบอกนี่นิดนึง แป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะได้ไปกันเพราะแดดมันเริ่มมาแล้ว
ไหนลูกไปเรือใช่ไหม
เอา
เรือไปไหนลูกเรือใช่ไหม4คน
โอเคเดี๋ยว ชุดหมีเดี๋ยวคอยแป๊บนึงนะลูกนะ ข้างในนี้นะมันจะมีไอ้พวกเนี้ยเราก็ให้เขาดูนะลูก
ครูจะถ่ายอยู่ตรงนี้
นะเราก็ให้เขาดูนะว่าเนี่ยตอนเนี้ยคลองที่บ้านเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะเป็นอย่างนี้อยู่ ก็เกิดจากพวกชาวบ้านพวกเราเนี่ยทิ้งกันโดยที่แบบลืมตัวกันไปนิดนึงเราอยากเห็นคลองเราดีๆมีการคุกคามการก่อสร้างแล้วไม่เก็บสิ่งของออกไปนะครับแล้วก็บ้านเราเนี่ยเราเคยออกไปแล้วมีของดีๆเยอะเลยมีปลาตีนมีปูเปอร์ข้างในหาดเนี่ยเยอะถ้าของนี้มันดีเนี่ยข้างในเนี้ยมันก็จะมีสัตว์เล็กๆน้อยๆเนี่ยเพิ่มมาอีกจำนวนมาก นะแล้วก็ เนี่ย เรามีแหล่งที่จะดูนกหนูหนูเนี่ยจะได้มาดูนกกันปีหน้าเนี่ยสมาคมนกดูนกแห่งประเทศไทยก็จะมาแยกนกออกให้พวกเราโดยหมอได้ประสานเอาไว้แล้ว อ่ะ แล้วก็เนี่ยเราใช้คนเพียง 4-5 คน ใช้เวลาแค่3 ชั่วโมงเรายังเก็บคลองได้เรียบอย่างนี้แต่ถ้าเนี่ยถ้าพวกพ่อแม่พี่น้องพวก ลุงป้าน้าอาข้างในคลองเนี่ยงดทิ้งเราจะไม่ต้องมาเหนื่อยเลยตอนนี้บอกพวกหนูๆเพื่อนๆหนูๆเนี่ยได้มาร่วมกันเก็บแล้ว นะ แล้วก็ เนี่ยคนทางภายนอกอ่ะไม่ว่าจะเป็นไลออนโรงแรมต่างๆมาทำกิจกรรมในบ้านเราเนี่ยเยอะเลยเพราะว่าเขาเห็นว่าคลองเนี้ยมันมีความสำคัญนะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำไม่ใช่เป็นแหล่งผลิตอาหารทะเลของพัทยา นะ นี่แหละเราบอกเราอยากจะเห็นคลองบ้านเราใสๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ปราศจากขยะนะ ก็ ไล่กันมานะ แล้วข้างในเนี้ยมันก็จะมีแบบสอบถามนะก็ให้เขาติ๊กไปให้เขาลงไปไม่ต้องไปลงชื่อเขา นะให้เขาติ๊กไป แล้วก็ถามเขาว่าเขาอยากจะได้อะไรไหมเราก็โน้ตเพิ่มมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ทางเมืองพัทยานะ แล้วก็อันนี้คือ ใบงานของวันที่6นะที่เราจะจัดงานกันในตรงเนี้ยใกล้ๆเนี้ย ใครมีขยะมาแลกก็มา ขยะมาแลกไข่แลกข้าวนะ งานเริ่มตั้งแต่ 8-9 โมงเช้าไล่ไปถึงเย็น
บอกเขาด้วยนะลูก
มีปั้นบอลจุลินทรีย์นะมีการแสดงของพวกหนูๆมีการเขียนเรื่องความอะไรก็ว่าไปนะข้างในนี้ก็จะมีบอกหมด นะก็ให้เขามาร่วมกันในวันที่6โอเคตรงนี้เดี๋ยวขึ้นรถลุงเดี๋ยวลุงจะไปปล่อยให้เป็นจุดๆปีเดี๋ยวปีต้องไปกับลุงแป๊บหนึ่งเพื่อจะพาเข้าไปเดินเข้าไปทางคลองเนี้ยนะ ตรงสะพานนะ
เดี๋ยวครูแจ้งที่มาของกิจกรรมอันนี้ก่อนเผื่อว่ามันจะมีคำถามนะคะ
รองเท้าพอไหม
คือการทำงานอันนี้เป็นการทำงานของกลุ่มอนุรักษ์อ่าวนาเกลือโดยทางเมืองพัทยาได้ขอความร่วมมือเข้ามามีหนังสือไปที่โรงเรียนแล้วนี้ในส่วนนี้คือหนึ่งในรายวิชาที่ต้องทำทุกคนจะต้องทำกิจกรรมและจิตอาสา
พอไหมรองเท้าเนี่ย
ที่จะทำ แล้วเดี๋ยวเขาจะถามว่าหนูมาได้อย่างไร คือในวันที่6เนี่ยมันจะมีกิจกรรมตัวนี้ค่ะหนูเลยต้องทางกลุ่มอนุรักษ์ได้มาดำเนินการ
ครับ
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ ในกลุ่มอนุรักษ์ได้ดำเนินการที่จัดสถานที่ในการทำกิจกรรมเพื่อ กิจกรรมในวันที่6หนูต้องอ่านรายละเอียดให้ดี นะเราไม่ใช่คนที่โนเนมเข้ามาโดยไม่มี
อะไรครับมีข้างเดียว
นะแต่หมายความว่าอันนี้เรามาทำเพื่อชุมชนเพราะฉะนั้นในอนาคตหนูก็จะเข้ามาอีกนะคะหนูอยากเห็นคลอง แล้วไม่ลองเปลี่ยนหน้าบ้าน จากถนนมาเป็นหันหน้าเข้าคลองดูไหมช่วยกันทำความสะอาดเพื่อจะมาซึ่งอาชีพ
ครับ
นะพูดดีๆ เออไม่เป็นไร ก็ยิ้ม เออไม่เป็นไร โอ้ไม่ต้องดราม่าขนาดนั้นขอร้อง
บอกคนนี้ก็ได้ครับว่าที่เราเคยทิ้งก็ขอให้เอามาทิ้งข้างหน้าบ้านถ้าต้องการถังอะไรก็ขอให้บอกเราจะไปทำ
เออ
ต่อ
ถ้าเกิดต้องการถังอะไรก็ได้
นะฮะ บอกขอเพียงว่า
แต่ถ้าเกิด เขาบ่นเขาด่าอะไรมาก็ยิ้ม
ยิ้มแล้วก็โน้ตมา
เราไม่มีสิทธิ์ทำได้มากกว่านั้น
นะ โน้ตมา แล้วเดี๋ยว โอเคแล้วก็ส่วนชุดเรือก็เดี๋ยวเอาเรือลงได้นะชุดเก็บก็เก็บนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมีชุดที่เนี่ย ชุดหนูเนี่ยเป็นชุดที่ ต้นตอเลยต้นแหล่งของคนที่ทิ้งนะ
บอกก็เลยมันไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่เรามาช่วยเก็บขยะแล้วในอนาคตเราก็ต้องมาเก็บขยะเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้เราอยากจะเก็บต้นไม้เนี่ยไว้เพราะว่าขนาดคุณหนูเองเนี่ยบอกไว้เลยว่าครูปิยาเนี่ยเริ่มไปหาซื้อต้นไม้ประดับชายเลนเนี่ยต้นละ1,500ตอนนี้ครูปิยาไม่มีปัญญา
จะไม่มีใช่
เพราะฉะนั้นมีสิ่งที่อยู่ตอนนี้ไปประสานที่ชลบุรีแล้วร้านขายต้นไม้ที่เขาปลูกใส่กระถางใหญ่ๆแล้วเราอยากจะดูโครงการในกระถางนั้นเนี่ยครูคงจะต้องให้หนูคิดเองเพราะนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะนั้นหนูต้องอดทนเราอาจจะเจอหลากหลายรูปแบบก็ดีซะอีกนี่คือการฝึกตนอย่างดี
ใช่ ใช่ใช่
เออเนาะ
ในวันที่6เนี่ยเราจะมีปลูกต้นกงกลางแซมด้วยนะก็จะมีปลูกตรงเนี้ยเพิ่ม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งก็โอเคงั้นเดี๋ยวไปขึ้นรถเก่าๆเลย เดี๋ยวลุงจะพาไปส่งให้